Z T V.
ฟอร์ดประเทศไทยประกาศกลยุทธ์รุกตลาดลูกค้ารายใหญ่ด้วยรถยนต์ฟอร์ดดัดแปลงเพื่อผลักดันธุรกิจให้เติบโตต่อเนื่อง ชูความแตกต่างด้วยการต่อยอดจุดแข็งของรถยนต์ฟอร์ดที่โดดเด่นด้วยสมรรถนะและความอเนกประสงค์ครบครันตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น ผนวกกับการยกระดับมาตรฐานรถดัดแปลงด้วยโปรแกรม คิว วี เอ็ม ของ Ford พร้อมนำเสนอโซลูชันพิเศษสำหรับกลุ่มลูกค้ารายใหญ่และอำนวยความสะดวกลูกค้าด้วยนวัตกรรมด้านบริการของ Ford ครั้งนี้ยังได้จัดแสดงรถยนต์ดัดแปลงเพื่อการพาณิชย์ที่ผ่านการออกแบบและพัฒนาโดยพันธมิตร ซึ่งก็ถือเป็นการตอกย้ำความอเนกประสงค์ของรถยนต์ Ford Ranger Generation ใหม่ที่โดดเด่นในแง่สมรรถนะความอเนกประสงค์ครบครัน ด้วยเทคโนโลยีทันสมัยและอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยค่ะ
ครับ ฟอร์ดมองเห็นโอกาสครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโลจิสติก ธุรกิจยานะครับ ก่อสร้างต่างๆเนี่ยเติบโต แล้วที่ผ่านมาเนี่ยในตลาดของรถเราเรียกว่าตอนเดียว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีการดัดแปลง เราเองเนี่ยสามารถที่จะทำให้รถเนี่ยมีคุณภาพที่ดีที่สุดในตลาด ฟอร์ดเลยมองว่าอันนี้ครับเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญในปีนี้นะครับที่เราคิดว่าเราจะเข้าไปพัฒนาออกมาที่ดีกว่าคู่แข่งในตลาดในคุณภาพที่จับต้องได้ครับ
รถยนต์ดัดแปลงทุกคันจะได้การรับประกันคุณภาพตามเงื่อนไขจาก Ford และบริษัทพันธมิตร เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นและความอุ่นใจในการใช้งาน ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อผู้จำหน่าย Ford ได้ทั่วประเทศไปกันได้เลยค่ะ